มาครับทุกคน เดี๋ยวเราจะรีวิว ไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้ดูนะครับ ห้องน้ำนะครับ ชักโครก มันกดไม่ค่อยลงนะครับ ก็เลย DIY นี่นะครับ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับ ด้ามไม้กวาดนะครับ มันไม่มีอะไรต่อนะครับ เห็นในคลิปใน YouTube นะครับ เห็นใน YouTube เขาใช้ ท่อพลาสติกต่อนะครับ กับ ขวดนะครับ ขวดพลาสติกนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ชักโครกมันไม่ค่อยดูดครับ มันกดไม่ค่อยลงนะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยววางไม้ศักดิ์สิทธิ์ก่อนไม้กายสิทธิ์ นี่นะครับ มันไม่ค่อยดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลียนแบบเหมือนในคลิปดูนะครับ ก็นี่เลย กระทุ้งกระทุ้งเข้าไปนะครับ จะต้องอยู่ไกลๆก่อน เดี๋ยวมีอะไรกระเด็นใส่ แต่มันมีเศษอะไรออกมาก็ไม่รู้นะทุกคน ลองอีกทีสิ เดี๋ยวต้องลองหลายๆรอบ นี่เป็นไง เจอไม้กายสิทธิ์เข้าไป ต้องขออภัยนะครับ ถือมือเดียว ลองดูนะครับ จะใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้คลิปไม่ได้ตัดต่อนะครับ เรียวๆเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มก่อนนะครับ น้ำเต็มแล้วเดี๋ยวลองกดดูนะครับ ก็ไม่รู้ใช้ได้ไม่ได้แบบนี้ครับ <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็แค่อยากลองดูนะฮะ มันก็มีเศษอะไรออกมาเหมือนกันนะครับ แต่เวลากดมันก็ยังไม่ค่อยดูดลง มีใครมีวิธีอะไรแนะนำไหมครับ โอเคครับ คอมเมนต์หน่อยนะครับ